จะทำยังไงให้เราไม่ต้องตอบคำถามเดิมเป็นครั้งที่100เพราะเราตอบคำถามนี้มา100ครั้งแล้วแต่สำหรับคนที่เพิ่งถูกควบคุมตัวเนี่ยสำหรับเขามันคือครั้งแรก ปี 2550 ช่วงนั้นจะมียุทธการแยกปลาออกจากน้ำของจากหน่วยงานความมั่นคงซึ่งจะมีพี่น้องประชาชนถูกจับกุมควบคุมตัวเยอะมากเราในฐานะเป็นนักศึกษาเป็นปัญญาชนจะทำอย่างไรให้พี่น้องของเราที่รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างเป็นธรรมเราก็เป็นผู้ประสานงานหลักพาชาวบ้านมาร้องเรียนพาชาวบ้านไปโรงพักพาชาวบ้านติดต่อชก.ต่างๆที่มีการควบคุมตัวผู้เสียหายจนนำไปสู่เป็นผู้ช่วยทนายความของมูลนิธิศูนย์ทนายความมุสลิม เห็นสภาพปัญหาเห็นความยากลำบากของพี่น้องประชาชนของชาวบ้านที่มาขอความช่วยเหลือในการเข้าถึงสิทธิต่างๆตามกฎหมายที่ได้กำหนดไว้เนี่ยอย่างยากลำบากโดยเฉพาะผู้หญิงเมื่อเสาหลักของครอบครัวเนี่ยถูกเชิญตัวไปหรือหายออกไปจากบ้านอย่างเงี้ยผู้หญิงเหล่านั้นที่เป็นแม่บ้านเนี่ยต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้นำของครอบครัวมาเป็นเสาหลักของครอบครัวพวกเขาไม่มีองค์ความรู้ว่าจะทำอย่างไรเมื่อพี่ชายสามีลูกชายถูกควบคุมตัวเอาไปไว้ที่ไหนจะตามได้อย่างไรเราจะต้องช่วยให้แม่ๆผู้หญิงเหล่านี้เข้าถึงสิทธิต่างๆที่ทั้งผู้เสียหายและครอบครัวจะต้องได้รับเพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาของการร่วมแบ่งปันในการทำคู่มือฉบับนี้ขึ้นมานะคะคู่มืออาสาสมัครสิทธิมนุษยชนหญิงรุ่นใหม่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้จริงต้องขอบคุณมูลนิธิผสานวัฒนธรรมที่ให้โอกาสกันนี้ได้แบ่งปันประสบการณ์จากการทำงานที่ผ่านมาแล้วก็หลักๆเลยตอนนั้นที่คิดในหัวก็คือว่าจะทำยังไงให้เราไม่ต้องตอบคำถามเดิมเป็นครั้งที่100เพราะเราตอบคำถามนี้มา100ครั้งแล้วแต่สำหรับคนที่เพิ่งถูกควบคุมตัวเนี่ยสำหรับเขามันคือครั้งแรกอันนี้ตั้งใจเขียนคู่มือเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายเป็นภาษาง่ายๆคืออ่านแล้วคุณเข้าใจได้เลยถ้าเราจะช่วยคนข้างบ้านคนหนึ่งที่เขาถูกควบคุมตัวตามกฎอัยการศึกเนี่ยเราจะทำอย่างไรหนังสือเล่มนี้จะช่วยคุณได้และจะทำให้คุณสามารถเข้าถึงสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานและการเข้าถึงสิทธิกระบวนการยุติธรรมได้เป็นอย่างดีสามารถนำข้อมูลองค์ความรู้แนวคิด หรือประสบการณ์ต่างๆที่กะนีแบ่งปันมาในคู่มือเล่มนี้เนี่ยนำไปใช้ได้ประยุกต์ใช้กับเคสของตัวเองได้ประยุกต์ใช้กับ เรื่องราวที่ตัวเองเกิดขึ้นได้ เพราะเราอยู่ในพื้นที่ภาวะสุ่มเสี่ยงเราไม่รู้ว่าวันไหนที่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเราการมีองค์ความรู้การมีแนวปฏิบัติที่สามารถนำไปใช้ได้เนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างเป็นธรรมมากขึ้นค่ะ